เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ตาโตนะครับสวยๆราคาไม่แพง แม็กสวยยางดอกหนาใช้ได้ยาวๆเลยเดิมๆบางๆนะครับคันนี้ไม่มีชนหนัก สีอาจจะมีด้านแดดเลียเลกเกอร์ลอกบ้างครับตามนี้เลยนะครับไม่ได้ทำสีมาใหม่ไม่มีซ่อมตัวถังครับ ไม่มีชนหนักอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตาโตปี 96 ครับ เครื่อง D15B เกียร์ออโต้ แอร์เย็น เพลงเพราะ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ เปิดราคามาที่ 47,000 บาทเท่านั้นครับ เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายๆ เครื่อง VTEC ครับ ห้องเครื่องสวยๆ หม้อน้ำพรีเมียม เดินทางไกลได้แบบสบายๆ หมดปัญหาเรื่องความร้อน สีสันโดยรวมแล้วก็ตามนี้ครับ มีด้านบนครับ แดดเลียบ้าง ภายในเบาะผ้านะครับ ไม่ขาดอาจจะมีรอยยับบ้างตามรูปเลยนะครับ ห้องโดยสารสะอาด ตัวรถสมบูรณ์ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่สี่แยกชินสีห์ครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ภาษี 66 นะครับ สิงหา 66 ภาษียังไม่ขาดครับ เล่มเอกสารครบๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ